เจริญพร เราคงเคยเจอมนุษย์สายยักษ์กันบ้าง มีในบ้านบ้าง มีในที่ทำงานบ้าง หรือคนรอบๆบ้านบ้าง ยักษ์นี่คืออมนุษย์ ชอบให้มนุษย์เซ่นสรวงบูชา ครั้งเป็นมนุษย์นี่มีนิสัยเจ้าโทสะ ถ้าเจ้าโทสะแต่ก็ทำบุญด้วย ก็จะเป็นยักษ์ชั้นสูง ไม่มีเขี้ยวงอก แต่มันจะงอกตอนโกรธ ส่วนถ้ามีนิสัยเจ้าโทสะ แต่ไม่ค่อยทำบุญก็เป็นยักษ์ชั้นล่างมีเขี้ยวงอกต้องเป็นบริวารของยักษ์ชั้นกลางยักษ์ชั้นสูง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสธรรมชาติของโทสะไว้ว่า โทสะนั้นมีโทษมากแต่คลายตัวเร็ว เราก็จะได้ยินคำว่าบันดาลโทสะหรืออารมณ์ชั่ววูบ คือเวลาโทสะมันเกิดแล้วมันควบคุมไม่ได้ ไปประพฤติผิดศีลผิดกฎหมายบ้าง อารมณ์ชั่ววูบนิดเดียว แต่ต้องรับโทษติดคุกถูกปรับมากมาย เพราะว่ามันโทษมากแต่คลายตัวเร็ว อาการของโทสะเวลาเกิดขึ้นกับใครแล้ว ก็จะมีอาการออกไม่กี่ประการ ประการแรกที่เราเห็นได้ชัดก็คือด่าได้ก็ด่า ด่าไม่ได้ก็ทำลาย ทำลายไม่ได้ก็ทำลาย ด่าทำลายทำลายคืออาการของโทสะที่แสดงออกเป็นรูปธรรม ขั้นตอนการเกิดโทสะ จะเริ่มตั้งแต่ความไม่ชอบใจก่อน ถ้าระงับได้ก็จบ ถ้าระงับไม่ได้ก็กลายเป็นความขัดใจ เคืองใจ เหมือนฝุ่นที่เข้าตา หรือเหมือนอาหารที่ติดคอมันแค่นคอ ถ้าระงับได้ก็จบ ถ้าระงับไม่ได้ก็จะเดือดดาลใจ ที่เรียกว่าโกรธอุปมาเหมือนน้ำที่มันเดือดจากการที่เราต้มทิ้งเอาไว้ พุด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 แต่ยังไม่กระเด็น ถ้าสามารถระงับความเดือดดาลใจได้ ระงับความโกรธได้ มันก็จบ แต่ถ้าระงับไม่ได้ก็กลายเป็นคิดประทุษร้าย หรือที่เรียกว่าโทสะ แต่ยังอยู่ในใจ ปุถุชนคนทั่วไปมีเสียงเหล่านี้นั้นเป็นปกติ ตั้งแต่ความไม่ชอบใจ ขัดเคืองใจ เดือดดาลใจ และคิดประทุษร้าย เป็นเรื่องปกติที่สามารถมีได้ แต่มีเฉพาะบางคนเท่านั้นที่ผูกอาฆาตพยาบาทจองเวรคือยังทำลายทำลายไม่ได้ก็ผูกเอาไว้ มีโอกาสมีจังหวะเมื่อไหร่ก็จะทำลายทำร้ายตามที่ผูกอาฆาตพยาบาทไว้ แล้วจะแก้อย่างไร เมื่อเจอมนุษย์สายยักษ์ มีเรื่องเล่าในสมัยพุทธกาลว่าพราหมณ์คนหนึ่งโกรธพระพุทธเจ้ามาก เพราะว่าญาติของตัวเองที่นับถือศาสนาพราหมณ์ไปออกบวชในพระพุทธศาสนา ก็มาพบพระพุทธเจ้าแล้วก็ด่าด้วยคำที่หยาบคาย เมื่อพราหมณ์ด่าจบ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสถามว่าพราหมณ์มีญาติมีเพื่อนมาเยี่ยมที่บ้าน พราหมณ์จัดอาหารให้เขาต้อนรับเขา แต่ญาติกับเพื่อนไม่รับอาหาร อาหารตกเป็นของใคร พราหมณ์ก็บอกว่าก็ตกเป็นของเจ้าของบ้าน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสเทศน์จนกระทั่งพราหมณ์ได้คิด ระงับความโกรธและก็ออกบวช เรื่องอะไรที่มาเข้าหูเราเป็นเรื่องที่ไม่น่าได้ยินได้ฟัง รับไว้ก็เป็นเรื่องเป็นราว ไม่รับก็เป็นลมเป็นแล้ง จิตผ่องใสสุขติไปที่ไปเจริญพร